วันนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูเพื่อนๆตอนนี้กำลังถอดอยู่นะครับ เป็นของ inverter LG นะครับชุดคลัตช์มอเตอร์นะครับ ชุดคลัตช์มอเตอร์มีปัญหานะครับ มาจาก สารหล่อลื่นไม่มีนะครับไม่มีสารหล่อลื่นแล้วทำให้ ตัวเครื่องมีการฝืนฝืนแล้วตัวดึงหักเลยครับนะครับ ชุดคลัตช์มอเตอร์มีปัญหาเลยว่าทำไมไม่ ทำไม เจ อาร์ บี ถึงสำคัญนะครับเดี๋ยวต้องถอดให้ดูนะครับ ว่าทำไม เจ อาร์ บี ที่ผมทำมาถึงสำคัญนะครับ เจ อาร์ บี ความหนืดต่ำนะครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ล็อกนะครับแล้วก็ตัวคลัตช์ดึง ขาหักเลยนะครับถ้าเพื่อนๆที่เวลาซ่อมบำรุงก็ต้อง หยอด เจ อาร์ บี ช่วยนิดนึงนะครับ นะครับว่าทำไม เจ อาร์ บี มันสำคัญนะครับ กำลังถอดอยู่นะครับ ก็อย่าลืม mark ด้วยนะครับตอนถอด mark เดี๋ยว เดี๋ยวจำไม่ได้นะครับ ตำแหน่งไม่ต้องเที่ยวเสียเวลาวิ่งหาตำแหน่งอยู่นะครับ ตอนนี้ก็สาย เอ่อมอเตอร์กับตัวชุด วัดรอบก็ดึงออกแล้วนะครับมอเตอร์ก็ดึงออกแล้วนะครับ เอ่อนี่จะถอดชุดคลัตช์ออกมานะครับ น็อตประมาณแปดตัวน็อต ก็ถอดยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับดูเดี๋ยวดูนะครับ ว่าทำไมมันสำคัญนะครับ ใส่ก้อนสาย อีกตัวนึงก็เป็นกราว ถอดสายกราวออกก่อน วันนี้เป็นวันปีใหม่นะครับวันที่หนึ่งนะครับ ปีใหม่วันที่หนึ่ง ไม่รู้เอาออกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ ต้องถอดตัวนี้นะครับ จุดคัดนะครับ เดี๋ยวมาก่อน น็อตหลายตัวนะครับ เออแปด อืม ออกมาแล้วชุดชุดคลัตช์นะครับ มีชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นใน นะครับแล้วก็ชิ้นนี้นะครับ นี่ไงครับสาเหตุนะครับ หักนะครับชุดคลัตช์หัก นะครับต้องรื้อออกมามาหมดเลยนะครับ หักเพราะสาเหตุตัวนี้ครับ สาเหตุง่ายๆนะครับ นี่ก็สปริงนะครับ มันอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ง่ายๆนะครับ จระบีแห้งนะครับ อันนี้ผมเพิ่งใส่เข้าไปนะครับ จระบีชุดนี้แห้งชุดกลางนี้แห้งนะครับ พอจระบีแห้งนะครับทำให้ตัวดึงทำงานหนักนะครับ ตัวดึงคลัตช์ทำงานหนักทำให้ ใช้แรงในการดึงสูงนะครับเลยทำให้อุปกรณ์มีปัญหานะครับก็คือ ตัวนี้นะตัวดึงนะครับตัวดึงคลัตช์นะครับหักเลยหักในเลยครับ หักในเลยนะครับ มาจากขาดจระบีในการหล่อลื่นนะครับ นะครับ ขาดจระบีในการหล่อลื่นนะครับ ก็เลยทำให้ ติดปัญหาตรงนี้นะครับ ก็เลยมาแนะนำนะครับ จระบีที่ใช้ ช่วยในการหล่อลื่นนะครับใช้นิดเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ ความหนืดต่ำนะครับ ใช้นิดเดียวนะครับ ลูบบริเวณเฟืองชุดนี้นะครับ ลูบบริเวณเฟืองชุดนี้นะครับ ส่วนไหนที่มีการขยับนะครับ ก็คือส่วนนี้นะครับส่วนนี้ ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนนี้ก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ส่วนนี้ นะครับ ส่วนนี้นะครับสำคัญนะครับ ส่วนนี้แหละครับที่ทำให้มันมีการล็อก เพราะว่าพอมันดึงนะครับมันใช้แรงเยอะถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีจระบีช่วยนะครับ ส่วนนี้ก็ต้องใส่สำคัญนะครับตรงกลางนี้ กับตัวนี้แล้วก็ชุด รับ นะครับใส่นิดเดียวนะครับจระบีนะครับแต่ตัวนี้คือจระบีขาดพอจระบีขาดแล้ว ทำให้ชุดเฟืองนะครับมันดึง ชุด ดึงน้ำในชุดดูดคลัตช์นะครับชุดดูดคลัตช์ก็คือเป็นเฟืองชุดนี้แล้วหัก หักหนึ่งจุดแล้วก็หักอีกหนึ่งจุดนะครับส่วนนี้นะครับ ก็เสียเลยครับเสียเลย นะครับ ตัวนี้เขาหักนะครับ นะครับตรงนี้หักนะครับตรงนี้ตรงนี้ครับ ครับตัวนี้ครับ ส่วนนี้หักครับ ส่วนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอโทษทีครับส่วนส่วนนี้ไม่ใช่นะครับส่วนนี้ก็ต้องอาจจะ อาจจะบีช่วยนะครับ ส่วนที่มีการขยับนะครับให้ใช้จระบี ตัวที่นายช่างผลิตนะครับ เข้าไปใช้งานได้นะครับ เพราะตัวนี้นะครับ นะครับ ส่วนนี้สำคัญนะครับสำคัญ นะครับตัวนี้ หักตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะ ตัวนี้ครับหักเลยนะครับ นี่แหละครับทำให้มันมีปัญหานะครับ แล้วก็มีการเสียเสียหายนะครับ แล้วก็อย่าลืมเพื่อนๆที่สนใจนะครับ จระบีนายช่างนะครับ นำมาใช้งานได้นะครับ นะครับ สองขวด นะครับ ร้อยยี่สิบบาทรวมส่งนะครับ ไม่มีกลิ่นจระบีนะบอกไว้ก่อนนะครับ ดมแล้วก็คือเป็น ไม่มีกลิ่นจระบีนะครับ ขอบคุณครับ ครับพูดดี ปิดเลยเรียบร้อยขอบคุณอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ